สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้บีบี้ก็อยู่กันที่สถานี พี เอ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ เอสพลานาด แครายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางออกนะคะ ทางออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ค่ะ ข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็น เอสพลานาด แครายนะคะ บีบี้ก็ไม่ได้มาที่นี่นานเลยเนาะ ไปเราเดินลงกัน
ค่ะ ก็บีบีต้องขอบอกก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเอ่อณตอนนี้นะคะ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาได้ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่รางรถไฟฟ้าหล่นลงมาข้างล่างเนาะ คลิปนี้นะคะบีบีก็ไปก่อนวันเกิดเหตุนะเพื่อนๆนะ ต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะมีการดราม่ากันนะคะไปะเดี๋ยวเราไปเที่ยวชม เอสพลานาด แครายกันว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ ซึ่งห้าง เอสพลานาด แครายนี้นะคะบีบีก็ จะบอกว่าเป็นห้างที่คุ้นเคยมากนะ สมัยก่อนนะบีบี้มาเที่ยวที่นี่บ่อยมากตอนที่เราเป็นนักเรียนนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนจังหวัดนนทบุรีใช่ไหมล่ะ อ่ะ ยังไงเราก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ประจำอยู่แล้ว เป็นแหล่ง hang out ของนักเรียนนักศึกษานะคะ นี่ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้าวางขายอยู่ด้านล่างนะ คือบีบี้มองว่าเอสพลานาดเนี่ย มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาที่นี่มาหลายปีเหมือนกัน ก็มาดูกันนะคะ ข้างหน้านี้ก็เป็นซุกี้ เอ็ม เค นะคะ ตรงเนี้ย มีวัตสันเหมือนเดิม เอ็ม เค เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ที่เรามองเห็นส่วนข้างหน้านู้นนะคะ ก็สามารถที่จะไปโลตัสแครายได้นะคะ ก็เชื่อมไปได้เลยนะ แล้วก็ออกไปสถานี พี เค ศูนย์สอง ไปแครายได้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะ ข้างหน้าเนี้ย เมื่อก่อนนะเป็นซุ้มนะคะ ขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็มีพวกนวดพวกเล็บอะไรอย่างเงี้ย เออ มันนานมากนะที่เราไม่ได้มาที่นี่ ณ ตอนนี้ที่ตรงเนี้ยที่เขานั่งกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้เป็นซุ้มแล้วเหมือนเหมือนเขาจะกระเถิบไปด้านหลังอีกนะ เออ บริเวณด้านนี้แหละ ใช่ เขาก็จะเหมือนย้ายมาตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็จะมีตู้เกมอยู่ข้างหน้า อันเนี้ยไม่ได้เป็นตู้เกม จำไม่ได้ว่าเป็นร้านอะไร เมื่อก่อนเนี่ย เคยเป็นร้าน Ice Monster ของ พี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่าเนี่ยเคยมาขายตรงนี้ไหมไม่แน่ใจนะคะบีบี้เหมือนเคยมาซื้อกินอยู่นะเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ปีหกหกใช่ไหมอ่ะเอสพลานาดเนี่ย เปิดให้บริการตั้งแต่ปีห้าสามหรือปีห้าสี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นแหละแล้วบีบี้ก็มาเที่ยวที่นี่บ่อยมากมาดูหนังมาเล่นไอซ์สเก็ตสมัยก่อนเนี่ยมาเล่นไอซ์สเก็ตฟรีนะคะแล้วก็ได้บัตรตั๋วหนังเหนิงอ่ะไปดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ได้ฟรีได้ส่วนลดค่อนข้างเยอะมากนะคะตรงนี้ก็ขายพวกเสื้อผ้าเนี่ยร้านนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อก่อนตรงนี้เสื้อผ้าจะมีขายเยอะมากนะคะเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ป่ะเดินกันไปต่อนะคะ ตรงนี้เคยเป็นร้านสีฟ้า นะคะร้านอาหารสีฟ้าซึ่ง ปิดไปแล้วใช่ไหมอ่ะ ป่ะเดินต่อนะคะข้างล่างนี้ก็จะมีพวกกระเป๋ารองทองรองเท้าสินค้าที่ให้บริการในแบบย่อมเยานะคะราคาที่จับต้องได้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะณตรงนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยที่เราเดินผ่านไปเป็น แมคโดนัลด์ กับ เค เอฟ ซี ยังมีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ประมาณนี้ มาต่อกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณชั้นสองกันนะคะ ก็บริเวณด้านหน้านี้นะคะ นี่เราก็จะเห็นมีคนมานั่งชาร์จแบตตรงนี้ อันนี้คือน่าจะ วางใหม่ นะคะ แล้วก็มี แพนด้าแลนด์นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่นั่งเล่นนะคะ เครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราสามารถที่จะมานั่งชิลๆพักผ่อนมานั่งเล่นเกมหรือว่า มาเรียนพิเศษมาอะไรกันได้นะคะ มาทำการบ้านสมัยก่อนบีบี้เคยมานั่งทำการบ้านนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคลินิกเนาะ โซนโซนนี้ก็จะเป็นคลินิกแล้ว นะคะ ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนั้นนะที่เรามาทำการบ้านเราก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ก็มาชาร์จแบตแบบ ชิลๆสบายๆพกที่ชาร์จเป็นของตัวเองนะ เพราะว่าบีบี้เป็นคนที่เอ่อเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมอ่าเราก็มาชาร์จแบตเราก็ต้องพกแบตไปด้วย ข้างหน้านั้นนะคะก็จะเป็นลิฟต์ถ้าเพื่อนๆไม่อยากขึ้นบันไดเลื่อนนะคะเหนื่อยไม่อยากอะไรเลยก็ สามารถที่จะเข้าลิฟต์ได้นะคะมีอยู่สองช่องนี้นะคะบีบี้ก็ไปลิฟต์บ่อยประจำ อุปสรรคของการเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มาถ่ายที่ห้างเนี่ยโคตรต้องระวังเสียงเพลงลิขสิทธิ์เลยนะคะเพราะว่าเขาเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์เนาะบีบี้ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าเราทำเพื่อการสร้างรายได้ใช่ไหมล่ะอืมนั่นแหละ สู้ๆนะคะ IMAX อันนี้ก็จะเป็นชั้น จำหน่ายตั๋วหนังนะคะบีบี้ต้องบอกก่อนว่าบีบี้ไม่ได้เข้าโรงหนังมาประมาณแปดปีแล้วนะคะเจ็ดปีแปดปีแล้วนะคะก็บีบี้ก็อยากจะมาหาสักเรื่องนึงดูนะคะอยากเข้าไปในบรรยากาศโรงหนังนะคะว่าทุกวันนี้บรรยากาศโรงหนังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไว้ค่อยหาเรื่องดูเนาะคงเป็นปีหน้านะคะถ้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอุ้ยตรงนี้เป็นที่ใหม่เลยนะ เป็นพื้นที่ที่คนมานั่งเล่นกันนะคะนั่งแฮงเอาท์หรือว่าทำธุรกิจหรือว่านั่งทำการบ้านทำอะไรได้อันนี้คือใหม่นะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะดีค่ะ ป่ะเดินไปต่อ นะคะบริเวณนี้หนังสือร้านนายอินก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็เหมือนเป็นการมาตามรอยความทรงจำกันเนอะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็มีอะไรที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงยังเหมือนเดิมร้านนายอินยังเหมือนเดิมบีบี้เคยมาหาอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีร้านหนังสือที่ขายเกี่ยวกับพวก นวนิยายการ์ตงการ์ตูนอะไรต่างๆเพราะว่าบีบี้เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านนวดสปานะคะก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วก็ร้านเสริมสวยแล้วก็มีโรงเรียนสอนดนตรียามาฮ่ายังเหมือนเดิมนะคะไม่มีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะไปะเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่ออันนี้ก็ภาพรวมของชั้นสามนะคะประมาณนี้ค่ะ อืมดูกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ไป ไปค่ะเราจะขึ้นไปชั้นสี่กันนะคะก็ชั้นสี่เนี่ยก็จะเป็นเอ่อชั้น ของขายที่เกี่ยวกับโรงหนังแล้วแล้วก็จะมีพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆอย่างโบลิ่งนะคะบีบี้เคยมาเล่นโยนโบลิ่งที่ร้านนี้ด้วยแล้วก็มาร้องเพลงคาราโอเกะสมัยก่อนนะคะนานมากๆนะคะเราต้องจ่ายเป็นชั่วโมงเนาะรายชั่วโมงเวลาเรามาเล่นบีบี้เคยได้เป็นตั๋วฟรีอย่างที่บีบี้บอกว่า เมื่อบีบี้เลิกเรียนแล้วอ่ะบีบี้ก็ได้บัตรตั๋วฟรีอ่ะเนาะที่เขามาแจกแจกแจกบีบี้ก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นไปเลยสมัยก่อนนะฟรีเยอะมาก ด้านบนนี้ก็โอ้โหดูเหมือนเรา มาในพื้นที่ที่แบบ luxury มากเลยเนาะเพื่อนๆเนาะห้างนี้ก็เป็นห้างหนึ่งนะคะที่อยู่ในย่านของนนทบุรีแครายนะคะ เป็นห้างที่หรูหราที่ทุกคนเนี่ยรู้จักแล้วก็ต้องมาเที่ยวกันนะคะ มาดูหนังฟังเพลงมาเล่นเกมนะคะ มีกิจกรรมนันทนาการค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้ร้านเกมเมื่อก่อนร้านเกมตรงนี้เคยเป็นแมคโดนัลล์ที่เขาจะขายพวกพายพวกเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆ จะเป็นแมคโดนัลล์เล็ก พอแมคโดนัลล์อยากจะอยู่ข้างล่างแต่เหมือนตรงนี้ไม่ใช่แล้วเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็นร้านเกม นะคะ Panda and Echo นะคะ Eco นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม นะคะโซนเนี้ยยังมีเหมือนเดิมเลยยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะบีบี้ก็เคยมานั่งเล่นเกมตรงนี้นะคะ ยังเหมือนเดิมเครื่องเล่นยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ ตู้หยอดเหรียญเพลงสมัยก่อนเนี่ยคนยุค เก้าสิบ เนี่ย บีบี้ไม่ใช่ยุค เก้าสิบ นะบีบี้คิดว่าบีบี้เป็นยุค สองพัน นะคะก็อย่างที่บอกว่า เราก็คือช่วงคาบเกี่ยวกันนะเนาะเราก็จะมาร้องเพลงตรงเนี้ย นะคะหยอดเหรียญแล้วก็ร้องเพลงเราก็ได้คะแนนถ้าเราได้คะแนนประมาณสักเก้าสิบคะแนนนะเก้าสิบห้าได้ฟรีเพลงหนึ่งจำได้ได้ด้วยค่ะณตอนนั้นประมาณนี้นะคะเออ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะคะ เอสพลานาด แครายนะคะก็มาย้อนตามดูความทรงจำในอดีตที่เที่ยวของบีบี้สมัยที่บีบี้ยังเป็นนักเรียนและก็นักศึกษานะคะก็ มีเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะก็ถ้าใครจะมาการเดินทางง่ายๆนะคะก็มาลงกันที่สถานี พี เค ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ราชการนนทบุรีนนทบุรี Civic Center Station ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ